สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราเอา MG นะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เลขไมล์วิ่งไปเพียง 6,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ใครกำลังมองหาตัวนี้อยู่นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น MG VS นะคะ HEV นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวไฮบริดนะคะ 1.5D ปี 2023 นะคะ รถสวยไมล์น้อยนะคะ ใหม่กิ๊กๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพภายในแล้วก็ภายนอกกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านหน้านะคะจะหน้าเดิมของเขาเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น MG ตัวแรกนะคะ ที่ทำไฮบริดขึ้นมานะคะ ซึ่งผลตอบรับดีมากๆนะคะสำหรับ MG ตัวนี้แสดงสัญลักษณ์ว่าเป็นไฮบริดจะมีคิ้วสีฟ้าๆแบบนี้ ด้านข้างนะคะล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ ล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ยางใหม่กิ๊บเลยนะคะ ปี 2022 นะคะ แล้วก็ด้านข้าง นะคะ จะมีชุดแต่ง MG แล้วก็มีกระจก มีไฟเลี้ยวนะคะ กระจกด้านข้าง ตัวนี้นะคะ มีแหลกหลังคาเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดกันสาดให้แล้วนะคะ ฟิล์มกรองแสงก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ฟังก์ชันเยอะมากๆนะคะ ด้านหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์หลังนะคะ 3 จุด นะคะ แล้วก็ฝาท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้า เปิดจากรีโมทอย่างนี้ได้เลยนะคะ กุญแจสำรองนะคะ ตัวนี้มีครบเลยนะคะ ทั้ง2ดอกเลยนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้า มาดูสภาพตัวรถกันบ้างนะคะ สภาพตัวรถใหม่มากๆนะคะ รถรับประกันได้เลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ ตัวนี้รถใหม่กิ๊บเลย สภาพป้ายแดงเลย แล้วก็ด้านในนะคะ มีที่วางตรงนี้ ตัวนี้สามารถถอดออกได้นะคะ ถ้าไม่ได้ใช้งาน นะคะ มาดูด้านล่างกันบ้าง ด้านล่างนะคะ มันจะเป็นหลุมลงไปแบบนี้ ด้านมีอุปกรณ์เครื่องมืออยู่ครบเลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างค่ะ มาดูตรงนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้กุญแจก็จะเป็นแบบคีย์เลสแบบนี้เลยนะคะ สามารถกด นะคะ แล้วก็เปิดได้เลยนะคะ ฟังก์ชันล้นๆเลยนะคะ ตัวนี้ เบาะตัวนี้นะคะ จะเป็นเบาะธรรมดา นะคะ จะเป็นเบาะดำนะคะ เบาะดำด้ายแดงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกัน ตัวนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ เสียงสตาร์ทไม่มีเลยนะคะ ตัวนี้ตอนนี้กำลังใช้ไฟฟ้าอยู่นะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สั่งงานด้วยเสียงได้ด้วย
จังหวะของการเดินทาง
มีเสียงสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะคะนี้นะคะ เลขไมล์นะคะ วิ่งไป เพียง 6,253 โลนะคะ ตรงนี้เลย นะคะ มาดูจอของเขาบ้างนะคะ จอนะคะจะเป็นจอยาวแบบนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแทนเรือนไมล์นะคะ เอาฟังก์ชันตัวนี้ล้นจริงๆนะคะ มีฟังก์ชันเยอะมากๆนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกระจกกันบ้างนะคะ กระจกนะคะ เป็นบานออโต้แบบนี้เลยนะคะ ทั้ง 4 บาน นะคะ สามารถกดเปิดปิดออโต้ได้เลย แล้วก็ตัวกดล็อกประตูนะคะ จะเป็นปุ่มแบบนี้ นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ มาดูทางด้านคอนโซลใหม่มากๆ ตัวนี้นะคะ ภายในได้ภายในใหม่มากเหมือนรถใหม่เลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู ประวัติตัวรถกันบ้างนะคะ ตัวนี้เอกสารอยู่ครบเลย ตัวนี้นะคะ เอกสารอยู่ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานนะคะ หรือว่า book service นะคะ อยู่ครบเลยตัวนี้ นี่รถนะคะยังไม่ได้เข้าศูนย์เลยนะคะ เพราะโดยปกติรถนะคะ จะเข้าศูนย์ที่ 10,000 โลนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้เข้าศูนย์เลยนะคะว่าเลขไมล์วิ่งไปเพียง 6,000 โลเท่านั้นเอง นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะสอบถามประวัติตัวรถเพิ่มเติมนะคะ หรือว่ารายละเอียด เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันต่อนะคะ ดูตัวรถ จอนะคะ ตัวนี้จอจะเป็นจอแบบนี้เลย นี่ มีบลูทูธนะคะ Apple CarPlay ได้นะคะ ตัวนี้นี่ตั้งค่ารถยนต์ในรถได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ สามารถโทรศัพท์ได้นะคะ ติดต่อ call center ได้นะคะ แล้วก็แอร์ด้านล่างตัวนี้ กดปรับตรงนี้ได้เลย นะคะ สถานะเขาก็จะขึ้นที่จอแบบนี้ นะคะ อย่างปรับลม ปรับลม ปรับขึ้น ปรับลง ปรับตรงนี้ได้เลย นะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ เบรกมือนะคะ ตรงนี้เบรกมือไฟฟ้านะคะ เกียร์ก็จะมีลักษณะแบบนี้ นะคะ มีระบบการลื่นไถลอะไรต่างๆนานานะคะ ตามโหมดการใช้งานได้เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะเป็นที่ใส่ของนะคะ ตรงนี้เป็นที่วางแก้ว นะคะ มาดูด้านบนเพดานกันบ้าง นี่ไม่มีรอยดำไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนะคะ ด้านบน แล้วก็ตัวนี้ นะคะ ที่บังแดดนะคะ ก็จะมีกระจกมาให้แล้ว แล้วก็ตัวนี้ไฟเป็นดวงสีขาวแล้วนะคะ ตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกล้องมองหลังกันบ้าง กล้องมองหลัง ชัดๆแบบนี้เลยเนี่ยแล้วเวลาเราหมุนพวงมาลัยอะค่ะ อย่างนี้เขาก็จะหมุนตามเราแบบนี้เลย เวลาเลี้ยว ต่อไปด้านหลังนะคะ ด้านหลังเบาะนะคะ พับได้ แบบ 40-60 นะคะ แบบนี้เลย พับได้แบบนี้ แล้วก็นี่ตัวนี้นะคะจะมีแอร์หลัง มีแอร์ด้านหลังด้วยนะคะตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะคนนั่งด้านหลังนะคะไม่ร้อนแน่นอน นะคะแล้วก็ไหนมีตัวนี้มาให้นะคะสามารถเก็บเอกสารได้นะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นช่องเสียบ USB ค่ะ สภาพภายในนะคะรับรองใครที่สนใจคันนี้นะคะมาดูนะคะถูกใจแน่นอนนะคะเพราะรถคันนี้เนี่ยภายในใหม่มากๆสภาพเหมือนรถป้ายแดงเลยนะคะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูทางด้านห้องเครื่องกันบ้าง มาดูเริ่มต้นจากฝากระโปรงกันก่อนเลยนะคะตอนนี้เรากำลังสตาร์ทรถอยู่นะคะ เสียงเงียบมากๆนะคะแทบจะไม่มีเสียงเลยนะคะฝากระโปรงนะคะฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะน็อตไม่มีขยับนะคะดูได้เลยตรงนี้ เม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบเลย ตัวนี้นะคะ มีรับประกันเดิมจากศูนย์นะคะ ยังมีรับประกันเดิมจากศูนย์อยู่นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะคะรับประกันให้ถึง10 ปีนะคะสำหรับ MG VS ตัวนี้ ค่ะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อกันเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะตัวนี้นะคะรถใหม่นะคะเราเอาราคามาจัดโปรโมชั่นกันเลยนะคะราคาเราขายกันอยู่ที่ 698,000 บาทนะคะย้ำอีกที 698,000 บาทนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะจัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.79% เท่านั้นเองนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาที่เบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นอกสถานที่นะคะแล้วก็ลูกค้าท่านใดที่จะเดินทางเข้ามาดูรถด้วยตัวเองนะคะ ศูนย์รวมรถยนต์ 1112 ออโต้ของเราอยู่ที่ซอยบรมราชชนนี 99 กรุงเทพตลิ่งชันนะคะหรือติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะลูกค้าท่านใดที่มองหารถคันนี้รถรุ่นนี้อยู่นะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ